โอบโอบนิธิลงภาพเปลือยท่อนบนโชว์ซิกแพคแฟนๆแห่แซวสนั่นต้องบอกเลยว่าแฟนๆแห่เชียร์หนักมากค่ะสำหรับคู่ของโอบโอบนิธิวิวัฒนวรางกับปรางกัณรันวงขจรไกลหรือเลดี้ปรางอยากให้เลื่อนสถานะเป็นแฟนกันจริงๆเพราะก่อนหน้านี้ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักชวนฟินตลอดเลยในขณะที่เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาโอบปรางก็ได้ไปเที่ยวประเทศเกาหลีด้วยกันแม้จะไม่มีรูปคู่ทำเอาแฟนๆฟินหนักมากโดยโอบเปิดใจเผยว่าเป็นฝ่ายชวนปรางไปเที่ยวเกาหลีเองตอนนี้กำลังพัฒนาระดับความสัมพันธ์อยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาดูใจกันก็ว่าได้ไม่อยากเร่งรีบเรียกว่าแฟนเพราะคบใครก็มองอนาคตล่าสุดโอบเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมด้วยภาพเปลือยท่อนบนโชว์ซิกแพคโปรโมทผลงานละครที่กำลังลงจอฉายอย่างนางทาสหัวทองทาง Workpoint ยี่สิบสาม พร้อมแคปชั่นว่าพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีเจอไอ้กล้ามแน่นที่ช่อง แอท Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม แฮชแท็ก นางทาสหัวทองท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นอุ๊ยวาสนาแม่หญิงจันวาดหุ่นแซบไม่ไหว